อาการเหนื่อยง่าย ไม่สดชื่น ขาดความกระปรี้กระเปร่า เป็นเพราะเลือดถูกขัดขวางการนำส่งออกซิเจนด้วยสารพิษ และสารพิษส่วนใหญ่มักมากับอาหารที่รับประทานเข้าไปในทางเดินอาหาร มนุษย์จะมีสุขภาพที่ดีได้ เลือดจะต้องไม่มีพิษ ผลิตภัณฑ์ T Chloroplus Alfalfa Extract โครงสร้างคล้ายกับฮีโมโกลบิน จึงสามารถนำส่งออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ลดอาการอ่อนเพลีย สดชื่นตลอดทั้งวัน ลดสารพิษตกค้าง โซเดียม คอปเปอร์ คลอโรฟิลลิน ซึ่งได้มีการศึกษาทางคลินิกในมนุษย์มากกว่า ห้าสิบ ปี โดยโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลลิน ลดสารพิษตกค้างในเลือด และยังลดสารพิษในทางเดินอาหารได้อีกด้วย สารสกัดชาเขียว สาร อี จี ซี จี ในชาเขียว ช่วยชะล้างคราบไขมันในลำไส้ และกำจัดสารพิษตกค้างในลำไส้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย Ascorbic Acid เพิ่มการขยับตัวของลำไส้ เพิ่มคุณภาพของการขับถ่ายกากอาหารและสารพิษ ผลิตภัณฑ์ T Chloroplus ลดสารพิษตกค้าง และเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกาย ทำให้รู้สึกตื่นตัว สดชื่น กระปรี้กระเปร่า สามารถทานได้ทุกวันเพื่อดูแลระบบเลือด และส่งเสริมสุขภาพลำไส้